สวัสดีค่ะ วันนี้นิวตันพามาเที่ยว Frost Magical Ice of Siam นะคะ เมืองหิมะนะคะ ที่ตั้งอยู่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูราคากันค่ะ ไปเดินไปกันเลย วันนี้เป็นวันธรรมดาก็เลยไม่ค่อยมีคนนะคะ ราคานะคะสำหรับบัตรเข้าชม ผู้ใหญ่ สามร้อยห้าสิบ เด็ก สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โอเค เราได้บัตรกันแล้ว เดี๋ยวพาเข้าทางเข้ากันเลยดีกว่า แล้วเราก็ยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะ ของเราจะเป็นบัตรผู้ใหญ่สองบัตรเด็กหนึ่งนะคะ แล้วก็เขียนชื่อตรงนี้ โอเค จากนั้นเราก็เดินไปโซนแรกเลยนะคะ ของ Frost Magical Ice of Siam Pattaya ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พาไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ อันนี้คือโซนแรกนะคะ ก่อนที่จะถึงทางเข้าหิมะ เมืองหิมะค่ะ โอเค ถึงทางเข้าเมืองหิมะแล้ว เดี๋ยวนิวตันจะนำเข้าไปเลยนะคะ อ่า นิวตันไปแล้ว <laughs> นิวตันกลัวอะไรครับลูก ประตูมันเป็นประตูอัตโนมัติครับ โอเคค่ะ เดินเข้าไปกันอีกรอบค่ะ ทะแดม โอเค ถึงทางเข้าโดมน้ำแข็งแล้วค่ะ เลี้ยวซ้าย จากนั้นนะคะ เราก็ไปซื้อถุงมือกันก่อนเลยนะคะ ถุงมือ อ่า คู่ละ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็จะมีทั้งถุงมือเด็กแล้วก็ถุงมือผู้ใหญ่นะคะ เราก็ซื้อทั้งสองอันเลย เพราะว่าเราอยากอยู่ในเมืองหิมะนานๆ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็ไปเปลี่ยนรองเท้ากันนะคะ รองเท้านี่ก็จะไม่อยู่ในบัตรนะคะ เราต้องเสียค่าเช่ารองเท้าคู่ละ เก้าสิบ บาทนะคะ รองเท้าก็จะมีทั้งไซส์ผู้ใหญ่ไซส์เด็กเลยนะคะ มีเยอะมากเลย ของผู้หญิงก็จะเป็นสีชมพู ของผู้ชายเป็นสีดำ โอเค นิวตันก็ถอดรองเท้า เอารองเท้าไปวางแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะไปหาไซส์รองเท้าของนิวตันมาให้เนาะ อ่า ของพ่อได้แล้ว ต่อไปของนิวตันเนี่ยนะคะ พี่เขาก็ไปเทียบไซส์ โอเค ได้ของนิวตันแล้วไปใส่รองเท้ากันดีกว่าค่ะ อ่าเขาก็จะมีถุงเท้าให้เราด้วยนะคะ โอเค ใส่รองเท้ากันต่อเลย ตอนนี้นี่ตอนใส่รองเท้าอยู่ ตื่นเต้นมากเลย จะได้เข้าไปในเมืองหิมะแล้ว ไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวๆมานานมาก ที่นี่นะคะก็คือถ้าเข้าไปก็ลบสิบห้าองศานะคะ อันนี้นะคะคือถุงมือที่เราซื้อเมื่อกี้ โชว์อีกรอบนะคะ คู่ละยี่สิบบาท โอเค เดี๋ยวใส่ถุงมือให้นิวตันด้วย ของนิวตันเป็นสีฟ้านะคะ จากนั้นตอนนี้เราใส่ถุงเท้าใส่ถุงมือแล้ว เราก็ไปใส่เสื้อกัน ถ้าจะจะสังเกตเห็นเสื้อสีดำของนิวตัน อันนี้คือเอามาจากบ้านนะคะ ส่วนเสื้อสีแดงนะคะ ก็คือเป็นเสื้อของที่นี่นะคะ ก็คือถ้าซื้อบัตรนะคะ ยังไงทุกคนก็จะได้ใส่เสื้ออยู่แล้ว เสื้อไม่ต้องเช่าเพิ่มนะคะ ระหว่างใส่เสื้อเรามีแพ็กเกจดีๆมาบอกนะคะ ก็คือถ้าเราอยากได้ตั๋วที่ถูกกว่าการซื้อหน้างานให้เราจองผ่านเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม นะคะ จะเหลือผู้ใหญ่คนละ สามร้อย บาทนะคะ เด็กส่วนสูง เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร จะเหลือ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จองง่ายๆ ราคาถูกใช้งานได้จริงที่เว็บไซต์ คลุก ดอท คอม ค่ะ โอเค ใส่เสื้อผ้าให้นิวตันเสร็จแล้ว พ่อกำลังใส่เสื้อผ้า เดี๋ยวแม่ใส่บ้าง แม่ใส่เสื้อผ้าบ้าง โอเค เอบ ติดไปได้ <laughs> คือแม่คิดว่า โอ๊บ ติดไม่ได้ <laughs> ลองอีกที ลองอีกที อ่ะ ลองติดอีกที Yes เข้าไปกันเลยค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เปิดประตูให้นะคะ เราไม่สามารถเปิดเองได้นะคะ เดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเปิดประตูอีกหนึ่งประตูให้นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาในโซนลบสิบห้าองศาแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไปชมบรรยากาศกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ เราจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่อุณหภูมิลบสิบห้าองศานะคะ เห็นบรรยากาศไหมคะ โอเค ก็จะมีอีกูเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็จะมีกวางที่เขา เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เป็นน้ำแข็ง โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูโซนอื่นกันต่อ เดินตามไปด้วยกัน นี่มีหมีด้วยเห็นไหมคะ หมีน้ำแข็งนะคะ <laughs> โอเคไปต่อ เดินไปต่อเลยนะคะ นี่ก็จะมีข้างหลังเป็นอีกูนี่ไง อันนี้เป็นรถตุกๆนะคะ ขึ้นไปนั่งได้ด้วยนะคะ ไปนั่งถ่ายรูปได้ก็คือเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ก็จะมีกำแพงด้วย โอเค เดี๋ยวเราพาไปนั่งตุกๆ <laughs> ตอนนี้เราขึ้นมานั่งตุกๆแล้วนะคะ อ๋อ สวยมาก มันจะมีสีด้วยนะคะ สีมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ โอเค ลงดีกว่า ไปดูที่อื่นบ้าง ไป ไปดูที่อื่นบ้าง นี่ ไปด้วยกันนะทุกคน มันสวยมาก นี่นะคะ เดินไปด้วยกัน นี่เป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เอาไว้กินน้ำนะคะ ก็จะมีเก้าอี้นะคะ เป็นน้ำแข็งทุกอย่างเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ โซนเคาน์เตอร์บาร์ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในโซนที่เป็นหิมะแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นน้ำแข็ง ตอนนี้เป็นหิมะนะคะ ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะที่ลื่นให้เราเล่นด้วยนะคะ ตอนนี้สังเกตว่านิวตันกับพ่อกำลังขึ้นไป อันนี้คือเครื่องเขาเรียกอะไร เครื่องผลิตหิมะ <laughs> นะคะ มันก็จะมีหิมะเหมือนหิมะตกอะค่ะ โอเค พ่อกับลูกจะเล่นอะไร จะเล่นอันนี้แล้ว เขาเรียกอะไรอะ สไลเดอร์เหรอ เรียกว่าสไลเดอร์แล้วกัน คอยดูนิวตันลงมานะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้นิวตันด้วยทุกคน กำลังจะลงมาแล้ว ลงมายัง ฟิ
Okay. Okay. Yeah.
โอเค ลูกเล่นแล้วตามแม่บ้าง ไปดูกันเลย ไป เยี่ยม มันเยี่ยมมากค่ะ โอเคค่ะ เราเล่นหิมะกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ อ่า ข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ ทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นสไลเดอร์น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเล่นกัน เราเดินตรงไปก่อนก็จะมีอีกูด้วย แล้วก็มีอะไรเอ่ย ม้าหรือกวาง กวางนะคะ มีที่นั่งด้วยนะคะ นี่ก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ มันก็จะเป็นโดมน้ำแข็ง แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้อยู่ข้างในด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนรถตู้ที่เรามาถ่ายรูปเมื่อกี้ ไม่ใช่รถตู้ รถตุ๊กตุ๊กที่เรามาถ่ายรูปเมื่อกี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นโซน อ่า เคาน์เตอร์บาร์ เอาไว้กินน้ำนะคะ ทุกอย่างเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ โต๊ะยาวๆเนี่ยก็เป็นน้ำแข็งนะคะ ตรงนั้นเป็นโซนขายน้ำ ไม่ใช่ขายสิ ก็คือถ้าเรา เรามีตั๋วเข้ามาใช่ไหมคะ ก็สามารถแลกฟรีได้นะคะ หนึ่งแก้ว ใช่หรือเปล่าไปดูกันดีกว่า อ่า นี่ไง เขาเขียนไว้ว่า หนึ่ง ticket ฟรี หนึ่ง drink นะคะ ก็จะเป็นโค้กกับน้ำส้มนะคะ เป็นแฟนต้าเนาะ เป็นโค้กกับแฟนต้า โอเค เราเดินไปที่ เอ่อ ตรงนี้ดีกว่า เลี้ยวขวาไปดีกว่านะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะ พาชมบรรยากาศทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นน้ำแข็งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อืม ก็จะมีไฟประดับตกแต่งที่สวยงามนะคะ อันนี้เป็นทางออกนะคะ ต้องให้เจ้าหน้าที่มาเปิดให้นะคะ เรา เราออกเองไม่ได้นะคะ ต้องให้เจ้าหน้าที่มาเปิดให้ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลย นี่ก็จะมีน้ำแข็งรูปหัวใจด้วยนะคะ ให้เราถ่ายรูป โอเค อันนี้ก็เป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินน้ำกัน โอเค เดี๋ยวจะพาไปเล่นสไลเดอร์น้ำแข็งต่อนะคะ ไป เอ้า อีกที ไป
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นสไลเดอร์น้ำแข็ง
ก่อนเล่นนะคะ แวะพาชมบรรยากาศข้างบนบ้าง นี่ สวยมาก ไปเล่นสไลเดอร์น้ำแข็งกันดีกว่า ไปด้วยกันเลยนะทุกคน ทุกคนไปพร้อมกัน ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ โอเค ไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวจัดกล้องก่อน โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม
ไปเดี๋ยวเราไปกินน้ำกัน โอเค เดี๋ยวเรากินน้ำก่อนนะคะ เราก็จบคลิปเมืองหิมะเพียงเท่านี้นะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่า ไปไหนดี ไม่รู้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องนี้ตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย